สวัสดีค่ะ มาพบกับ My MB Car อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาจะพามาดูนี่เลยค่ะ รถตู้รถครอบครัวนะคะ มีทั้ง Hyundai H หนึ่ง แล้วก็ Volkswagen Caravelle เลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมดูคลิปให้จบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้มายก่อนเข้าไปดูนิดนึงนะคะ มาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้เป็น Hyundai H หนึ่ง นะคะ สองจุดห้า เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ปี สองพันสิบสาม รุ่นย่อยเป็นตัว Deluxe นะคะนี่ค่ะ นี่ก็หน้ากระจังจะเป็นโครเมียมนะคะ ดีไซน์มาสวยงามคลาสสิกนะคะ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนี่ค่ะ แล้วก็ยางนะคะ คันนี้ได้ยางมิชลินด้วยค่ะภายมาซีปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ใหม่ๆ ดอกเต็มๆเลยค่ะ ภายนอกเป็นสีดำนะ คันนี้เงางามนี่ค่ะ รถยนต์เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ค่อนข้างใหญ่พอสมควร เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในคันนี้นะคะ เป็นสีครีมตัดดำนะคะ two-tone นี่ค่ะ ดีไซน์มันค่อนข้างคลาสสิกนะคะ สวยงาม นี่นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะคะ รถถึงไมล์จะเยอะไปนิดนึงนะคะ แต่ว่ารถเข้าศูนย์ตลอดลูกค้าเจ้าของมือเดียวนะคะเนี่ยนะคะเบาะหนังจะเป็นสีครีมสะอาด แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าไม่มีคนมานั่งนะคะ ดึงลงมา เป็นที่วางของวางแก้วน้ำได้นะคะ ตัวนี้หน้าจอวิทยุตัวนี้นะคะ เป็นระบบสัมผัสนะคะนี่ค่ะ แล้วก็แอร์นะคะ เย็นฉ่ำเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้มีที่จุดบุหรี่อยู่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังบ้างนะคะ นี่นะคะ คันนี้จะเป็นประตูไม่ไฟฟ้านะคะ เป็น manual แถวสองนะคะนี่ค่ะ คันนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่แถวนะคะ นั่งที่นั่งคือสาม สาม สาม สามนะคะ มีทั้งหมดสิบเอ็ดที่นั่งนี่ค่ะ ภายในนะคะ คือตัวเบาะตัวเนี้ยสามารถ ดึงขึ้นไปนะคะ เพื่อให้นั่งได้มากขึ้น หรือถ้าไม่มีคนนั่งเราก็สามารถดึงลงมาพับเป็นที่วางแก้วน้ำวางของได้นะคะ เป็นแบบนี้ทั้ง สามแถวเลยนะคะ แล้วก็พับขึ้นไปลักษณะนี้ได้ค่ะ ตัวนี้จะมีหน้าจอกลางรถอยู่ด้วยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็แอร์นะคะ สามารถปรับแยกอุณหภูมิจากด้านคนขับได้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็ไฟในห้องโดยสาร สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะนี้ ส่วนที่นั่งแถวด้านหลังแถวสามสี่นะคะ จะเป็นลักษณะนี้แอร์ก็คือมีทุกแถวนะคะ การันตีเลยค่ะว่าไม่ร้อนแน่นอน ฝาท้ายนะคะนี่ค่ะคันนี้จะมีกล้องอยู่ด้วยนะคะ กล้องถอยหลังแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังสี่จุดเลยนะคะ ไม่ชนแน่นอน แล้วก็ฝาท้ายคันนี้เปิดง่ายนะคะ มีโช้คค้ำอยู่ค่ะ ช่วยผ่อนแรงเนาะน็อตเดิมๆไม่เคยขันเลยค่ะ สวยงามยางอะไหล่อยู่ด้านใต้นะคะ ครบถ้วน ห้องเครื่องคันนี้นะคะค่ะสะอาดสวยงามเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดห้า ลิตรค่ะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่อยู่เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะโครงสร้างเดิมๆ ฝาโปรงหน้าเดิมนะคะ สวยงาม ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จากราคาป้ายแดงล้านกว่าเลยนะ คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะคะ รถเจ้าของเดียวไม่เคยชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วมเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ราคาคุ้มค่ามาก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ ส่วนใครชอบความหรูหรานะคะ ต้องมาคันนี้เลยค่ะ โฟล์คคาราเวลนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว ที ดี ไอ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ คันนี้ได้สีเงินนะคะ นี่ค่ะหรูหรามาก คาราเวลตัวนี้เป็นตัว Gen ห้า นะคะ ไฟหน้าฮาโลเจน หน้ากระจังเป็น piano black นะคะ แล้วก็ตัดคิ้วโครเมียมมานะคะ สวยงาม มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าอยู่ สี่ จุดเลยนะคะ เต็ม max ล้อนะคะนี่ค่ะ ได้เป็นล้ออัลลอยนะคะ ยางใหม่ปี ยี่สิบสอง เลยทีเดียวนะคะ ภายนอกนะคะ คาราเวลคันนี้มันจะดีไซน์มันมีความเหลี่ยมมุมมากกว่า Hyundai คันเมื่อกี้นะคะ Hyundai มันจะกลมๆนิดนึง คันนี้มันจะมีความเหลี่ยมๆเนี่ยค่ะ ดูหรูมากขึ้นนะคะ ภายในนะคะเนี่ยคันนี้ติดฟิล์มลามิน่ามาบานข้างนะคะ แต่ด้านหน้าเป็นฟิล์มไฮคูลค่ะ คนละยี่ห้อ เอ่อเลขไมล์อยู่ที่นี่ค่ะหนึ่งแสนสองหมื่นนะคะ ถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถปีนี้นะคะ หน้าจอวิทยุนี่ค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาด้วยค่ะ เป็นออโต้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นที่ปรับ นี่ค่ะ จะมีที่กั้นระหว่างห้องคนขับนะคะ กับผู้โดยสารด้านหลังนี่ค่ะทำให้มีความรู้สึกเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ แล้วลูกค้าติดฟิล์มดำมาด้วยนะคะทำให้มองไม่เห็นนี่ค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ตัวนี้จะมีหลังคาซันรูฟนี่ค่ะ ปรับไฟฟ้าอยู่นะคะ หรูหรามาก ดีไซน์ไฟนะคะนี่ค่ะ คันนี้ ค่อนข้างแปลกกว่ารถรุ่นอื่นนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็ดูคลาสสิกไปอีกแบบนะคะ แล้วก็มีปุ่มปรับเพื่อเปิดประตูสไลด์ด้านข้างด้านหลังนะคะ จากทางคนขับด้วยนี่ค่ะ เวลาคนขับรถเปิดให้เจ้านายขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูแถวสองกันบ้างค่ะ ประตูจะเป็นสไลด์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ลำโพงเนี่ยค่ะ แต่งมานะคะ สวยงาม ภายในหรูหราหมาเห่ามากนะคะคันนี้ คือเป็นสีเบจออกเทาๆนะคะ ดีไซน์สวยงาม นี่ค่ะ แล้วตัวคอนโซลก็คือเป็นหนังทั้งหมดนะคะ ตัดลายไม้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งกันบ้างนะคะ เบาะนี่ค่ะ สบายมาก คือดีไซน์เบาะคาราเวลมันจะค่อนข้างใหญ่กว้างนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตัวช่วงขาคือแบบ รับรองว่าขาไม่ลอยแน่นอน เบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ลักษณะนี้ นะคะ แล้วก็ตัวที่วางเท้านะคะ สามารถปรับเลื่อนออกมาได้ค่ะ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ สิ่งที่หรูหรามากอีกตัวหนึ่งของคันนี้นะคะ นี่ค่ะคือหน้าจอเลย มีทั้งหมด สาม จอด้วยกันนะคะนี่ค่ะจอบนเพดานหนึ่งจอ แล้วก็จอนี้หนึ่งจอเป็นระบบทัชสกรีนนะคะ แล้วก็จอที่สามค่ะ จอสุดท้ายนี่ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ปรับไฟฟ้า แล้วก็จะลิงก์กันกับจอด้านหน้าค่ะ ลักษณะจะเหมือนกันเลย ตอนนี้จะไม่ได้สัมผัสนะคะ เวลาเราสัมผัสเราสัมผัสจอนี้นี่ค่ะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนหน้าจอไปตามที่เราต้องการเลยเนี่ยค่ะ สามารถลิงก์กับมือถือได้นะคะ เปิดบลูทูธ YouTube อะไรทุกอย่างได้หมดเลย ฟังเพลงดูหนัง ลำโพงเครื่องเสียงจัดเต็มมากนะคะ มีปุ่มปรับเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ เสียงดีมากๆ กระหึ่มก้องทั้งคันรถ ตัวแอร์กับไฟนะคะเนี่ยค่ะ ดีไซน์มาดูดีอยู่นะคะ คือตัวไฟเนี่ยถ้าเราหมุนไปแบบนี้มันก็จะไฟติดนะคะ ถ้าหมุนมาตรงกลางนี่ค่ะ มันก็จะดับ คือดีไซน์แบบนี้ค่อนข้างไม่ได้เห็นในรถรุ่นอื่นๆเยอะนะคะ แล้วก็แอร์นี่ค่ะ ปรับอุณหภูมิแยกกับห้องคนขับนะคะ แล้วก็แถวสามทั้งหมดเลยนี่ค่ะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าเย็นแน่นอน เพราะว่าช่องลมแอร์เยอะมาก ที่นั่งแถวสามมาเนี่ยโหกว้างนั่งสบายมาก คือคันนี้ด้านหลังมันจะมีแค่สองแถวเท่านั้นทำให้ระยะขาของทั้งสองแถวอ่ะก็คือกว้างขวางแน่นอน แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ปกติแถวสามของรถคันอื่นๆจะนั่งไม่ค่อยสบายอะคันนี้มายบอกเลยว่าโอ้โหสบาย อยากจะบอกว่าสบายกว่าเอาไผ่ค่ะคือเพราะว่าตัวช่วงเบาะที่นั่งอะค่ะมันกว้าง ตัวคาราเวลเขาดีไซน์มาทำให้ขาเรามันไม่ลอยเนาะเวลาเรานั่งมันก็จะรู้สึกเต็ม นี่ค่ะ แล้วก็มีที่ทานข้าวนะคะ เปิดลงมาจากตรงนี้นี่ค่ะ วางแก้วน้ำทานข้าวได้นะคะ แถวหลัง มีม่านบังแดดอยู่นะคะ แล้วก็แอร์แถวหลังนี่ค่ะจัดเต็มทุกแผงเลย ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันค่ะ มาต่อที่ฝาท้ายกันบ้างนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนี่ค่ะสี่จุดเต็ม max แล้วก็นี่ค่ะมีกล้องอยู่ด้านหลังนะคะคันนี้ ฝาท้ายก็มีโช้คเช่นกันค่ะนี่ค่ะ สบายมากเวลาเปิด หัวน็อตเดิมๆหมดเลยนะคะนี่ค่ะไม่เคยขันเลยยางอะไหล่อยู่ด้านใต้ครบถ้วนค่ะ ห้องเครื่องนะคะเนี่ยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตรนี่ค่ะลูกค้าคนเดิมแต่งท่อสแตนเลสมาแล้วด้วยนะคะ สวยงามแล้วก็ฝาหน้านะคะ เป็นโช้คเนี่ยค่ะค้ำเปิดก็ง่ายนะคะ หัวน็อตเดิมๆทั้งคันนี่ค่ะ แผ่นเพลทอยู่ครบนะคะ โครงสร้างเดิมหมดเลยไม่เคยเดินชนเลยนะคะ สวยงาม ป้ายแดงคันนี้นะคะ ราคาเป็นล้านเลยนะคะคันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบสอง นะคะ สองจุดศูนย์ TDI ราคาเหลืออยู่แค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนสบายๆ อยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน เท่านั้นค่ะ ใครชอบความคลาสสิกของ Hyundai นะคะ หรือว่าจะหรูหราแบบโฟล์คคาราเวลนะคะ ก็สามารถทักติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ลิงก์ด้านใต้นี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะคะ เพื่อติดตามดูรีวิวรถรุ่นอื่นๆของเรานะคะ มีเข้าใหม่เรื่อยๆทุกวันนะคะ สวยๆ ทั้งนั้นค่ะ แล้วถ้าใครรู้สึกว่า YouTube รีวิวไม่ทันใจนะคะ อยากเห็นรูปคันอื่นๆก่อนก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามนี้ได้เลยค่ะ